สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาสอนวิธีการต่อสายไฟให้กล้องถอยนะครับ ว่าเราจะต่อกันยังไงนะ บางทีเห็นแล้วก็อาจจะงงๆอยู่นะครับ สายเส้นเล็กเป็นยังไงข้างหลังเราจะต้องต่อยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับว่าหน้าจอเนี่ยกล้องถอยไม่ขึ้นแบบนี้อาการเกิดจากอะไรนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีต่อกล้องหลังนะครับพอดีว่าเมื่อวานมีน้องท่านหนึ่งถามผมเข้ามาว่าพี่นัท ถ้าจะต่อกล้องหลังเนี่ย ต่อกล้องหลังจอ Android นะคือเป็นกล้องถอยนะครับเราจะต่อยังไง มีสายไฟอะไรยังไงบ้างนะครับ น้องเขาใช้ Revo นะแล้วก็ ใส่กล้องหลังเป็นกล้องมือเปิดนะครับเป็นกล้องมือเปิดท้ายของ Revo นะ ผมให้ดูอันนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้กล้องมือเปิดท้าย Revo ผมไม่ได้มีของอยู่ในมือนะครับก็เลยเอามาถ่ายไม่ได้แต่ว่ามีรูปถ่ายไว้นะ คือสายมันจะออกมาไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราเอา basic ก่อนเราเอากล้อง basic ก่อนแบบกล้องเป็นที่ที่เป็นกล้องบันทึกธรรมดาเนี่ย เรากล้อง basic พวกนี้ก่อนนะครับว่า เราจะ ต่อมันยังไงนะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปเล่นจะไปทำอะไรกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel หน่อยนะครับไม่ได้ฝากมาหลายคลิปแล้วขออนุญาตนิดนึงนะ คือตอนนี้ TikTok ก็กำลังมานะครับสนใจติดต่อโฆษณารีวิวสินค้าถามผมได้นะทักเข้ามาถามได้นะครับทาง ไลน์ แอด nut racing แอด นะครับแล้วก็ nut underscore racing นะครับทักทายเข้ามาทักเข้ามาถามกันได้นะครับก็จะแบบให้รีวิวอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะให้ทำอะไรเงี้ย แนะนำมาได้นะครับก็ท่านใดท่านเจ้าของผลิตภัณฑ์ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะช่องทางผมมีทั้ง Facebook นะครับ ไอ จี นะครับ ไลน์ Woom ก็มีนะ TikTok TikTok ตอนนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วจะ สามหมื่น ละก็สนใจทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรา จะไปติดตั้ง เอ้ยเราไม่ได้ติดตั้งเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าเราจะเอากล้องเนี่ยวิธีการติดกล้องเนี่ยเราจะติดยังไงลงที่หน้าจอนะครับแล้วก็ชุดปลั๊กเนี่ย อันนี้เป็นปลั๊กธรรมดาไม่ตรงรุ่นนะครับอันนี้ปลั๊กตรงรุ่นนะเราจะต่อกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขอขอบคุณบริษัท ซี เอส Auto Parts นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะเขาขายพวกเนี่ยเฟืองกระจกกลอนประตูนะครับ มอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับมอเตอร์กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะเนี่ยกิฟต์ต่างๆเนี่ยเขามีนะครับสนใจอุปกรณ์นะครับสามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับตามที่อยู่ด้านนี้ได้เลยครับ มาครับเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะเราเรามาอธิบายอุปกรณ์ก่อนนะครับอันนี้เป็นกล้องถอยนะครับอันนี้เป็นสายตรงรุ่นสองอันสายไว้ก่อนเดี๋ยวกล้องถอยให้ดูก่อนนะครับ กล้องถอยเนี่ยแล้วแต่หน้าตานะตัวนี้ผมเลือกเป็นตัวเจาะสี่สิบห้าองศามาให้ดูนะครับมันจะเป็นเจาะขึ้นเจาะขึ้นบนนี้นะ สังเกตดูที่กล้องนะครับมี สองชุด มีสายที่เป็นสาย เอ วี เส้นหนึ่งแล้วก็เป็นสายไฟเส้นหนึ่งนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้เพิ่มเติมมาสำหรับกล้องเจาะนะเขาก็จะมีโอนซอมาให้ไม่เป็นไรไม่แกะนะ สายสาย เอ วี นะครับที่จะต่อไปที่หน้ารถนะ สายไฟนะครับชุดสายไฟนะที่เราจะเอาต่อกับกล้องตัวนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะต่อยังไง ให้ดูคร่าวๆอย่างนี้ก่อน สายไฟเป็นชุดไฟที่จะจ่ายเข้ากับตัวไฟของกล้องนะครับ เราก็จะเข้าสีแดงนี่ ง่ายๆครับ ดำแดงเอาไปต่อตรงขั้วไฟถอย ก็ดำก็เข้าขั้วลบ แดงก็เข้าขั้วบวกนะครับขั้วไฟถอย ถ้าเป็นพวก Toyota Revo เงี้ย Vigo Revo เราสังเกตที่หลอดไฟเลยนะครับ เส้นที่อยู่ตรงกลางตรงกลางของขั้วไฟเนี่ย ก็คือเส้นสายไฟนะครับ เส้นที่อยู่ข้างริมก็คือเส้นกาวนะครับ ส่วนมากกาวของอันนี้พูดถึง Toyota ก่อนนะ กาวของ Toyota เนี่ยจะเป็นขาวดำส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ขาวดำก็จะเป็นดำล้วน แล้วก็เอาเส้นสีแดงเนี่ยเข้าสายไฟของตัวขั้วขั้วไฟถอยอะเข้าเข้าสายไฟของตัวของตัวไฟถอยนะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยเราก็ลง เอางี้เดี๋ยวผมไปเอาขั้วไฟดูแบบหนึ่งสมมุติสมมุติว่าอันนี้คือขั้วขั้วขั้วไฟถอยนะครับ ด้านหลังนะ อันนี้เป็นขั้วเคียวนะเห็นไหมสังเกตดูที่ตูดนะครับ เห็นไหมสายที่เป็นสายขั้วบวกเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนในสายที่เป็นสายกาวเนี่ยจะอยู่ตรงริมเห็นไหมเราก็เอาเราก็มาผ่านี่เลย ถ้าเอาง่ายนะ เอาเอาง่ายแบบไม่ต้องหาไฟอะไรเยอะแยะนะ เรามาเรามาล่อมันตรงที่ขั้วไฟนี่เลย แล้วก็ผ่าคู่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ดำกับแดงเนี่ยเข้านี่เลย เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้นะ เห็นไหมแต่มันไม่จบเท่านี้นะครับ ที่มันไม่จบเพราะว่าตัวจอเนี่ยมันต้องการสายสัญญาณของไฟถอยเนี่ย ไปบอกจอด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยตอนนี้กูใส่ไฟถอยแล้วนะ มึงสลับเป็นหน้าจอกล้องถอยให้กูด้วยนะ เหมือนจอมันจะไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้รถมันถอยอยู่ ถ้าเราไม่มีอะไรไปบอกมันมันก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอ้ชุดสาย เอ วี ชุดเนี้ยเห็นไหมเขาก็จะมีสายสีแดงเล็กๆเส้นนี้มาให้ นี่ สาย เอ วี นี่มันจะแบ่งเป็นสองข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมข้างนึงเนี่ยเราจะต้องมาเสียบกับตรงนี้ เสียบกับตัวกล้องปั๊บเสร็จเสร็จแล้วมันก็จะมีไอ้สายเส้นสีแดงเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเราจะต้องเอาสายเส้นนี้มาคู่กับเส้นนี้ มาคู่กับสายสีแดงสายสีแดงของคู่นี้เห็นไหมเนี่ยสายสีแดงของเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเอาลงสายไฟของขั้วขั้วไฟถอยนะครับ เราต้องมาเข้ากับเส้นนี้นะสองเส้นนี้เข้าด้วยกัน ทีนี้เวลาเข้าอ่ะไอ้ปลายเนี่ยมันจะวิ่งไปอยู่ตรงวิ่งไปอยู่ตรงที่ขั้วไฟถอย ไอ้ตัวคู่นี้มันอยู่ด้วยกันแล้วเส้นนี้สั้น เวลาผมเวลาผมต่อนะ ผมทำไงรู้ไหมผมจะผ่านี้นี่ผมจะผ่านี้เดี๋ยวผมคัตเตอร์แป๊บนึงทำยากหน่อย ถ้าไม่ได้จริงๆ ตัดต่อมเลยก็ได้ทำยากนิดนึงนี้ ส่วนมากผมจะทำอย่างนี้นะ นี่นะ ผ่าเลย ผ่าอย่างนี้ พอผ่าสายสีแดงเสร็จใช่ไหม ผมจะปอกสายสีแดงเส้นนี้เลยตรงนี้เลย ถ้าใคร ไม่ชำนาญนะ ตัดแม่งเลย ตัดเสร็จแล้วก็ต่อใหม่ ก็ได้อยู่ นี่ ผมจะปอกงี้ เห็นไหม พอปอกอย่างนี้เสร็จแล้วนะ ผมก็จะเอาสายแดงเส้นเนี้ย เนี่ย พับเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ปึ๊บ ก็จะพันไว้อย่างนี้ ส่วนมากผมจะทำแบบนี้ ง่าย เพราะว่าเราได้ไม่ต้องไปต่อสายแดงอะไรให้มันเยอะแยะวุ่นวาย นะ พอเสร็จแล้วเราก็พันสกอตเทปเก็บไว้ตรงนี้นะแล้วก็พันรวมไว้เท่านี้ สายสัญญาณสายกล้องถอยเนี่ยสายสัญญาณไฟถอยเนี่ย มันก็จะวิ่งมันก็จะวิ่งมาที่เส้นนี้แล้วเห็นไหม สายสัญญาณกล้องถอยวิ่งมาวิ่งมาที่เส้นนี้พอวิ่งมาถึงตรงจุดต่อเนี่ย มันก็จะมันก็จะปล่อย สัญญาณสัญญาณไฟของไฟเกียร์ถอยเนี่ยวิ่งเข้ามาในนี้ด้วยเพื่อที่จะ วิ่งมาปลายข้างนี้ วิ่งมาปลายข้างนี้ปลายข้างนี้เราจะเอาไป ปลายข้างเนี้ยเราจะไปต่อกับตัววิทยุ Android นะครับ แล้วก็จะต่อกับปลั๊กอันนี้ด้วย นะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังกันอีกทีนะครับว่าไอ้ปลั๊กเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อกันยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับผมจะให้ดูปลั๊กไฟก่อนนะอธิบายก่อนนะครับอันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่น Toyota นะครับเห็นไหมเขาจะมีสายห้อยมาเส้นหนึ่ง เขาจะเขียนว่า reverse เห็นไหม รู้เห็นไหมนะ นี่ เขาจะเขียนว่า reverse อันนี้เป็นสายสีน้ำตาลนะครับเวลาเราต่อเนี่ยไอ้ปลายของ หัวข้างเนี้ย ที่เราจะไปต่อหน้ารถเนี่ยไอ้ปลายของหัวอาแจ็ค อาร์ ซี เอ เส้นสายสีเหลืองเส้นเนี้ยที่เราจะไปต่อหน้ารถเนี่ยไอ้ปลายเส้นเนี้ยเนี่ยไอ้ปลายเส้นสีแดงเส้นเนี้ยที่เมื่อสักครู่เนี้ยผมต่อเข้าข้างหลังเนี่ย เราเอามาต่อกับคู่นี้เรามาต่อกับเส้นนี้ เห็นไหมเส้นที่เขียนว่า reverse เนี่ย เนี่ย พอเรามาต่อปุ๊บมันจะใช้งานได้นะครับหรือว่าถ้าบางคันเป็นปลั๊กปลั๊กไม่ตรงรุ่นก็คือจะเป็นปลั๊กแบบนี้มาที่ต้องเข้าสายนะครับ เขาจะมีธงเขียนมาบอกเลยว่าเนี่ย black แต่อันนี้เป็นสีชมพู เห็นไหมจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเห็นไหม ถ้ามีธงอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเส้นนี้เป็นสายสายกล้องถอยนะครับเขียนว่า black แต่อันนี้ดันเป็นสีชมพูเห็นไหมอันนี้ดันเป็นสีน้ำตาล เห็นไหม แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงก็ดูจากธงนะครับแต่ถ้าไม่มีธง ถ้าสมมุติบางทีเราต้องการต่อเข้าต่อเข้าปลั๊กตรงเนี้ยอาจจะมีอาจจะมีเหตุผลบางอย่างอาจจะต้องเราจะต้องโมนิดโมหน่อยเราจะอาจจะต้องตัดจะถามว่าเส้นไหน จุดจุดที่มันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจอ Android รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะที่ไม่ใช่ Alpha Acoustic นะครับเพราะ Alpha Acoustic ปลั๊กจะไม่ใช่แบบนี้ ส่วนมากปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วเราสังเกตดูครับ เส้นนี้นะสีชมพูเห็นไหม เห็นไหมสีชมพูเห็นไหม สีชมพูอยู่ตรงนี้ แบะสายออกมาดูแล้วเห็นไหมอยู่ตรงนี้ครับ อยู่แถบด้านบน นี่ อยู่แถบด้านบนของนี่นี่เลย ปึ๊บ ดำแดงแล้วเป็นชมพูเห็นไหมครับชมพูเป็นกล้องถอย เห็นไหม จุดเดียวกันเลยอันนี้เป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นสีน้ำตาล อ่ะเราดูครับสีน้ำตาลอยู่ไหนอยู่ที่เดียวกันนี่ ดำแดงแล้วก็น้ำตาล เห็นไหมมันอยู่ที่เดียวกันเลยเพราะฉะนั้น เรา เอาจุดที่ปลั๊กเข้าเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเอาสีสายไฟเป็นหลักนะให้เราดูสีให้เราดูสีดูดูว่าปลั๊กมันอยู่ตรงไหนเข้าตรงไหนนะครับเป็นอันเข้าใจกันนะเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะต่อจอ Android ต่อกล้องถอยขึ้นมาให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวพอเราต่อขึ้นมาเสร็จแล้ววิธีการทำงานเขาเป็นยังไงนะ เรามาดู หลังวิทยุกันก่อนนะครับว่า นี่นะหลังวิทยุนะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ชุดสายไฟที่เขาแถมมาให้นะครับที่ผมเคยให้ดูนะ เราจะเอา แค่อันเดียวออกมาที่เหลือน่าจะเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะเราต้องการเส้นนี้ เส้นนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็น สาย อาร์ ซี เอ นะครับเห็นไหมเป็นปลั๊ก อาร์ ซี เอ นะหัวสีเหลืองนะครับเส้นเดียวนะแล้วก็หัวจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ นี่หัวจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีจะงอยสองเส้นออกมาเนี่ยถามผมว่ามันไว้ทำอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมผมไม่เคยใช้มันเหมือนกันนะมีคนเคยถามอยู่พี่สองเส้นนี้คืออะไรไม่ทราบครับ อ่ะ อย่างที่เคยบอกในคลิปนะครับ อันไหนใช่ก็เข้าไหนไม่ใช่ก็ไม่เข้าเราทาบดูนะครับหน้าตามจะคล้ายๆกัน อันนี้เล็กไปต้องเป็นอันนี้นะ ปั๊บเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเป็นหัวของสาย เอ วี นะครับที่เราต้องใส่แล้วก็เอาสาย เอ วี เนี่ยเสียบอันนี้ ถ้าเราติดตั้งบนรถนะครับแนะนำว่าพันสกอตเทปด้วย เสร็จแล้วเส้นนี้ ที่มันจะมาจากท้ายรถเนี่ย นะครับปอกเอาเข้าอันนี้ผมจะใช้เป็นปลั๊กธรรมดานะครับจะไม่ใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะผมขี้เกียจไปผ่ามัน ใช้เป็นปลั๊กธรรมดานี้ปลั๊กธรรมดานี้ผมทำสายไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเมื่อสักครู่นี้ผมบอกสีอะไรสีชมพูที่เขียนว่า black อ่าโอเค เราใส่ black เส้นนี้นะครับ ต่อกันนี้ อย่างนี้ เสร็จแล้วพันสกอตเทปหน่อยถึงจะเป็นถึงจะลองก็เหอะพันสกอตเทปหน่อยที่เก็บไปจับมัน เดี๋ยวมันไปโดนกันแล้วเดี๋ยวมันจะช็อตต่อไปเดี๋ยว ปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊กเป็นปลั๊กไฟนะ เราก็เสียบเข้าไปในรูนี้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน ผมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะ สายไฟเส้นนี้เป็นสายไฟสายไฟที่ผมจะเอามาจ่ายให้ตัว ไฟถอยนะอย่างนี้นะ อันนี้คือสายไฟถอยไม่รู้เห็นไหมนะอยู่ริมริมนี่ผมว่าหลอดไฟแอบไว้หลังหน้าจอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ติดมาเดี๋ยวมันจะกวนกับกวนกับหน้ากล้องนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ จ่ายไฟถอยนะครับเหมือนเหมือนเราเข้าเกียร์ถอยนะดูนะอ่ะผมต่อนะครับปั๊บ เห็นไหมข้างหลังข้างหลังข้างบนมีไฟติดเห็นไหมเห็นไหมตรงหลังมือผมเนี่ยเห็นไหมมีไฟอยู่ด้านบนเห็นไหมไฟติดเป็นไงภาพเป็นเป็นภาพกล้องถอยขึ้นมาแล้ว นี่ เห็นไหมครับเนี่ยอ่ะผมผมให้ดูงี้ นี่เป็นภาพกล้องถอยเนี่ยเป็นกล้องอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม นี่ เนี่ยนะ อ่ะผมเอาสายออกนะ เห็นไหมครับไฟดับเห็นไหมอ่ะอีกทีนะพอใส่เกียร์ถอยปุ๊บ ไฟข้างหลังติดเหมือนเกียร์ถอยติดนะเห็นไหมแล้วก็ก็จอติดขึ้นมานะครับ ทีนี้ ถ้าผมไม่ต่อเส้นสีแดง ถ้าผมไม่ต่อเส้นสีแดงเส้นนี้ อุ้ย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 กล้องร่วง ไม่ไม่ต่อเส้นสีแดงเส้นนี้ ที่ผมบอกว่าเข้าเข้าตรงขั้วตั้งแต่ครั้งแรกนะถ้าผมไม่ต่อ ผมแกะออกเลยถ้าผมไม่ต่อนี่สายแยกมาแล้วนะสายแยกมาแล้วนะไม่รู้ว่ากล้องไหนเห็นมั่งไม่รู้อ่ะผมลองจ่ายไฟดูนะ ปั๊บ ไฟติดแต่จอไม่สลับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการ ดูอาการของจอเสียเรื่องไอ้เรื่องเรื่องกล้องเนี่ย วิธีการนะครับดูก่อนนะว่าใส่เกียร์ถอยปุ๊บเดินไปดูไฟท้ายก่อนไฟท้ายติดไหมบางคันนะสวิตช์ปลายเกียร์ไม่ติดนะครับสวิตช์ปลายเกียร์เสียเงี้ย ไฟก็ไฟท้ายก็ไม่ติดนะแล้วก็ ถ้าติดถ้าติดขึ้นมาแล้วอาการเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นะติดขึ้นมาแล้วแต่ ภาพไม่มาแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมกล้องสลับแล้วแต่ภาพแต่กล้องไม่ติดถ้าอาการแบบเนี้ย มีผ้ามีมีเป็นตัดเป็นกล้องถอยมาแล้ว นะแต่ภาพไม่ติด ให้ไปดูที่ท้ายรถนะครับว่าปลั๊กกล้องถอยมันหลุดไหมอาจจะเป็นกล้องเสียนะอาการนี้นะก็คือไฟมันจ่ายมาจากไฟมันจะจ่ายมาจากไฟท้ายแล้ว มาที่ตัวตัวจอแล้วแต่ตัวกล้องไม่ได้ไฟนะครับตัวกล้องก็เลยไม่ติด อาการปกติก็จะต้องเป็นอย่างนี้นะ อ่านี้จ่ายไฟจ่ายจ่ายไฟที่กล้องเห็นไหมกล้องมาละ อ่าโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหน ไม่เข้าใจนะครับทักมาถามได้นะผมมี ไลน์ แอดนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ในต้นคลิปนะ ทักเข้ามาถามได้นะครับถ้าว่างเดี๋ยวจะไปตอบนะเพราะบางทีติดลูกค้าหน้าร้านเนาะ โอเคก็คลิปนี้มาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ